ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายกชายส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ส่งเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาศึกษาวิจัยตรวจวัดหาค่าสารอาหารและแร่ธาตุในดินตามธรรมชาติในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลมีเทือกเขา กั้นกลางทำให้พื้นที่ตำบลเขาพระเป็นพื้นที่พิเศษได้รับฝนจากทั้งสองฝั่งทะเลคือทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย ที่ผ่านมาส่งผลให้ ผลไม้พืชผัก ตามธรรมชาติในพื้นที่ตำบลเขาพระมีรสชาติดีรสชาติอร่อย ผลผลิตออกมามีคุณภาพส่งขายได้ดีผลผลิตสูงราคาแพง แกนนำชาวบ้านในพื้นที่จึงนำเรื่องเข้าหารือนายกชายสสเดชอิศขาวทองเพื่อให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจวัดหาค่าอาหารตามหลักวิชาการโดยเฉพาะ สารอาหารในดินว่ามีลักษณะพิเศษอะไรหรือไม่จึงส่งผลให้ผลไม้ในพื้นที่ที่ได้รับน้ำฝนสองฝนจากสองฝั่งทะเลมีลักษณะดีพิเศษรสชาติดีเยี่ยมล่าสุด มีหน่วยงานจากสำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาที่ดินลงมาพื้นที่ตำบลเขาพระดำเนินการตรวจ เก็บดินแล้วนำไปพิสูจน์โดยเก็บตัวอย่างดินรอบตำบลเขาพระ จำนวนเจ็ดจุดเพื่อส่งไปพิสูจน์วิจัยหาค่าทางวิทยาศาสตร์ต่อไป ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง